กลับมาเบรกนี้นะคะ เราจะไปร่วมรำลึกถึงการจากไปครบรอบ 1 ปีของพระเอกนิสัยดี ปอ-ทฤษฎี ในงานทำบุญครบรอบการจากไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ โดยในช่วงเช้าวันนี้ก็จะมีสมาชิกในครอบครัวมีแฟนคลับมาร่วมงานกันเยอะเลยค่ะ
ครอบครัวสาวงนำโดยคุณพ่อสงวน คุณแม่พิศมัยและภรรยาสาวโบแวนด้า พร้อมน้องมะลิ จัดพิธีบำเพ็ญกุศลครบรอบ1 ปีการจากไปของพระเอกนิสัยดี ปอ-ทฤษฎี ที่วัดธรรมธีราราม ที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความอาลัยและระลึกถึงพระเอกติดดินค่ะ คุณพ่อสงวนสาวงพ่อของพระเอกหนุ่มเปิดใจว่ารู้สึกปลาบปลื้มใจที่ประชาชนยังรักและคิดถึงปอ แม้ปอจะจากไปนาน1 ปีแล้วก็ตาม ทั้งความรักยังเผื่อแผ่ไปถึงคนในครอบครัวสาวง ส่วนสภาพจิตใจของครอบครัวตอนนี้ก็เข้มแข็งขึ้นค่ะ
มันดีใจที่ว่าแม้ปอจะจากไป1 ปี เขาก็ยังมีคนรัก นั่นแสดงให้เห็นว่า ความรักที่ปอได้รับเนี่ยไม่ใช่เกิดจาก การเป็นดาราแต่อาจจะเป็นการพูดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าว่าปอนั้นเขามีอะไร ข้างในที่ ทำให้แฟนคลับยังรักยังศรัทธาในตัวเขาก็ไม่อยากให้ งานปีนี้เนี่ย เป็นครั้งสุดท้ายอยากให้แฟนคลับยังรักปอต่อไปทุกวันที่18ของแต่ละปีอยากให้มาอย่างนี้อยากให้มีบรรยากาศอย่างนี้ นะครับ
โดยนอกจากครอบครัวก็ยังมีเหล่าแฟนคลับนับร้อยชีวิตเดินทางมาร่วมงานตั้งแต่เช้าตรู่พร้อมจัดทำหนังสือที่ระลึกปอ-ทฤษฎีจำนวน 500 เล่ม เพื่อแจกจ่ายเป็นของที่ระลึกให้กับแฟนคลับ ปอ-ทฤษฎีเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อน ซึ่งมีผลมาจากโรคไข้เลือดออก และรักษาตัวในหอผู้ป่วยวิกฤตที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนาน 70 วัน ซึ่งตอนนั้นทั้งครอบครัวไม่ว่าจะเป็นภรรยาโบแวนด้า ลูกสาวน้องมะลิ คุณพ่อสงวน คุณแม่พิสมัย รวมถึงแฟนละคร ต่างก็หวังปาฏิหาริย์ว่าพระเอกติดดินคนนี้จะกลับมาแข็งแรง ให้พวกเราได้ชื่นชมผลงานของเขาอีกครั้ง แต่เวลา 11:50 น.ของวันที่ 18 มกราคม 2559 ปอ-ทฤษฎีก็สิ้นลมอย่างสงบค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณปอเนี่ยจะจากเราไปปีนึงแล้ว ซึ่งปีนึงมีความรู้สึกมันเร็วมากนะเหมือนทุกอย่างมันเพิ่งเกิดอยู่เมื่อวานนี้เองอะ
ใช่ ภาพทุกอย่างยังจำได้อยู่เลยว่าเหตุการณ์ตอนนั้นที่เราส่งกำลังใจให้คุณปอให้หายไวๆเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ไหม เออ เออใช่ไหมแต่ว่าไม่มีใครลืมหรอกค่ะ คุณงามความดีที่เขาทำเอาไว้เยอะเหลือเกิน